ได้เลยไหมคะพร้อมไหม ได้เลยค่ะเดี๋ยวเริ่มได้เลยจ้ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ Happy New Year นะครับทุกคน
ได้ไหมได้ไหม
สวัสดีครับ ผมบนนันทวัฒน์ครับ รับบทเป็นพี่วอมครับ
สวัสดีครับ ผมเต้วิรพัฒน์ครับ รับบทเป็นไอซ์ครับ
สวัสดีครับ ผมJaPhacharaครับ รับบทเป็นเซนครับ
สวัสดีค่ะ NikitaParkin ค่ะ รับบทเป็นซีค่ะ
สวัสดีครับ domonkitmongkhon ครับ รับบทเป็นมัดครับ
สวัสดีครับ AtomPiyawat ครับ รับบทเป็นบุ๊คครับ
รู้สึกตื่นเต้นยังไงคะสำหรับแบบซีรีส์เรื่องนี้ที่จะแบบว่าให้ดูกันในชมได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
จริงๆพวกเราก็ตื่นเต้นมากครับสำหรับ อี พี สุดท้ายของเราตั้งแต่พอเรานึกย้อนกลับไปถึง อี พี แรกเลยที่เราก็ยืนตรงนี้เหมือนกันสัมภาษณ์ตรงนี้เหมือนกัน แล้วก็วันนี้ก็มาถึง อี พี สุดท้ายแล้วก็รู้สึกใจหายเหมือนกันครับ แต่ก็ดีใจครับที่ทุกคนจะได้ดูในตอนจบของซีรีส์ iQIYI Original The Love Never Said ฉากนั้นยังเป็นเธอครับ
เป็นไงคะสำหรับตอนสุดท้ายแล้วมันจะมีอะไรพิเศษขนาดไหนคะ
ก็บอกเลยว่า อี พี นี้จะเป็น อี พี ที่เขาเรียกว่าอะไรครับ เฉลยทุกปมที่แบบว่าเคยมีมาแล้วก็บอกเลยว่า อี พี นี้จะเป็น อี พี ที่ค่อนข้างที่จะแบบผมบอกเลยว่ามันจะดราม่าที่สุดแล้วก็อาจจะหวานที่สุดใน อี พี นี้แบบครบรสแน่นอนครับ
แล้วพี่วอมก็จะกลับมาแล้วครับ อี พี นี้ หลังจากหายไปหลาย อี พี
หายไปไหนมา
เอ้ยไปอยู่ในตารางมา คนคนคนไม่ดีก็ต้องไปอยู่ในที่ที่มัน ดัดพฤติกรรมนิดนึง
กลับมานี่เป็นคนดีแน่นอน
อาจจะ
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 ครับผม
อ่าคนอื่นเป็นไงบ้างคะ
ก็ ใจหายเหมือนกันค่ะว่าแบบอุ้ย อี พี สุดท้ายแล้วเนาะแบบอยู่ด้วยกันมาตั้งนานอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ยังไงก็ต้องได้เจอกันอยู่แล้วมันก็แค่ ซีรีส์เรื่องนี้จบอะไรอย่างเงี้ย ก็ฝากทุกคนกลับไปวนดูอีกรอบก็ได้นะคะ ถ้าเกิดที่ถึงกัน <laughs> นี่แหละ
สำหรับผมก็ใจหายเหมือนกันพี่แล้วก็ ยังรู้สึกคิดถึงอยู่เลยอ่ะตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้รู้สึกคิดถึงมากๆใช่
ครับผมก็ต้องขอบคุณนะขอบคุณคนที่แบบว่าช่วย support เรามาตั้งแต่ อี พี หนึ่งจนถึง อี พี สิบสามในวันนี้เนาะก็เลยแบบผมรู้สึกว่าแบบมันผ่านมาเร็วมากความสุขมักจะผ่านมาเร็วนะครับ ใช่ก็อยากแบบว่าใครคิดถึงก็สามารถไปดูได้นะครับแบบอย่าง on อยู่ตอน
on อยู่ใช่
ความดราม่าของ JaTae ค่ะกับคุณพ่อ
ครับ
จะมีต่ออีกไหมคะจะจบแล้วนะ
จริงๆความดราม่าเราเห็นมาตั้งแต่ อี พี แรกเลยเนาะเราจะมีปมเรื่องเรื่องคุณพ่อเรื่องต่างๆ เรื่องที่ไอเรื่องครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยครับจริงๆมันจะมาถึง อี พี สุดท้ายเนี่ย Final อี พี เนี่ยจะเป็นปมสุดท้ายครับของตัวเซนและไอแต่ว่ามันยังเหลืออีกปมหนึ่งครับคือปมของตัวละครในภาพยนตร์ซ้อนซีรีส์ครับคือคิดกับซินครับจะเป็นยังไงต้องรอดูกันใน อี พี สุดท้ายนี้ครับ
นอกจากนอกจากซีนดราม่าหลายคนก็แบบลุ้น อี พี สุดท้ายมันจะมีนอกจากดราม่าจะมีความฟินให้แบบแฟนๆได้แบบ ไหมอะไรอย่างงี้
มีไหมเต้
ก็อาจจะเห็นจากรูปตัวอย่างกันแล้วก็บอกเลยว่าแบบว่า อี พี นี้ก็มีฉากที่ทำให้ทุกคนแบบว่า happy ฟินกันแน่นอนครับผมใช่ครับ
อะไรจะมากกว่ากันระหว่างดราม่า
เออ
ลอง
อี พี นี้อาจจะแบบฟินเยอะกว่าแล้วครับดราม่าอาจจะ
เออ
อ่า
เริ่มคลายหมดแล้ว
อ่
ดราม่ามาตั้งแต่
อะไรเงี้ย
อี พี หนึ่งแล้ว
า
ใช่
อี พี สุดท้ายขอบ้างขอบ้าง
ขอบ้างขอหน่อย
แต่ว่ามันจะฟินกว่าเดิมเพราะเราจะขมก่อนแล้วค่อยหวาน
เออคุณ spoil ปะเนี่ย spoil ปะเนี่ย
อ้าว อ๋อตอนนี้ spoil เหรอ
แสดงว่าแฟนๆต้องเตรียมจิกหมอนไปเลยไหมคะ อี พี นี้
จิกเลยแหละค่ะ <laughs> จิกเลยค่ะ
ในโรงไม่มีหมอนะต้องจิกขาคนข้างๆนะฮะ
เอ้ย
อ่าจากัเต้ครับขออนุญาตถามนิดนึงเล่นกับพี่คุณพ่อพี่โจเป็นยังไงบ้าง
ครับ โอ้โหพี่โจมนะครับ
ค่ะ
คือผมรู้สึกว่าความประทับใจแรกเลยผมรู้สึกว่า ถ้าผมแบบมีอายุขึ้นผมอยากหล่อแบบนี้คือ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 พี่โจมคือแกหล่อมากแล้วแกก็แบบว่าแกเข้าซีนเนี่ยผมรู้แล้วว่าทำไมถึงแบบถ้าเรามองในแง่ของตัวละครทำไมเซนถึงกลัวพ่อถึงว่าแบบถึงเกรงพ่อไม่กล้าคุยกับพ่อคือพอเข้า character ห้าสี่สามสองคือเขาเป็นเป็นเป็นแบบเป็นคุณพ่อจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับเขาคอยแบบ
กลัวจริงไหมคะ
อะไรนะครับ
แอบแอบกลัวจริงไหมคะ
ตอนแรกกลัวจริงเพราะว่าเขาเขาพี่โจมตอนแรกเขาไม่ไม่กล้าพูดกับใครครับแต่ว่าพอได้ผมมันจะมีฉากที่ต้องเข้ากับเขาสองคนบ่อยมันจะมีวันที่ผมจะเข้ากับเขาก็แค่สองคนอะไรอย่างเงี้ยครับก็ได้นั่งกินข้าวกันพี่โจมก็จริงๆเขา nice มากครับแต่ว่าในเรื่องคือแบบก็กลัวอยู่นิดนึงครับ
ค่ะเต้เหมือนกันก็ต้องปะทะเยอะ
ใช่ครับแบบจริง ๆ แล้วพี่จม เขาเรียกว่าอะไรครับน่ารักมากครับ แล้วก็เขาพี่เขาแบบว่า เอ็นดูพวกเรามากๆเลยแบบว่าเวลาเข้าซีนอะไรเงี้ยเขาจะแบบพี่จมจะคอยให้คำแนะนำอะไรเงี้ยครับก็ดีใจมากครับที่ได้ร่วมงานกับพี่จม
อ่าทั้งทุกคนเล่นมาจน ปิดจะดู อี พี สุดท้ายด้วยกันละ จากวันแรกที่เรารู้จักกันได้ร่วมงานกันค่ะจนถึงวันนี้ความผูกพันกันเป็นยังไงบ้าง สนิทกันมากขึ้น
โบจัดการบ้างไป
โบนัสเป็นไงบ้าง
เออ ถือว่ามีเพื่อน ร่วมเดินทางในวงการเพิ่มอีกเยอะมากเลยครับ พวกเราสนิทกันมากครับอย่างช่วงนี้แบบว่าพอมีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆ หรือว่ามีสิ่งที่ต้องเรียนรู้เพิ่มใหม่ๆ ก็จะมาแชร์กันครับ อย่างก็พูดคุยกับพี่จาบ่อยครับ เรื่องแบบว่าชีวิตในวงการหรือว่าเออ step ก้าวหน้าต่อไปข้างหน้าว่าจะเป็นยังไงต่อไปครับ จริงๆแล้วเดินทางคนเดียวมันเหงาครับ แต่ว่าตอนนี้ผมก็มีเพื่อนๆทุกคนแล้วร่วมเดินทางไปพร้อมกัน
ใช่
อืม
เต้
ผม
เป็นยังไงบ้าง
สำหรับ
สนิท
อ๋อ
เออใน
ก็ดีใจครับที่ได้รู้จักทุกคนบอกเลยว่าแบบทุกคนแบบเป็นกันเองแล้วก็แบบคอยเปิดใจทำความรู้จักกันตั้งแต่ต้นจนถึงตอนนี้ก็แบบดีใจมากครับที่ความสัมพันธ์แบบว่าทุกคนแบบดีแล้วก็ไปด้วยกันครับ อ่ะคิดถึงครับ
เป็นไงบ้างบรรยากาศในกอง
ทีมงานน่าจะเหนื่อยอยู่ค่ะ <laughs> ทีมงานทุกคนน่าจะเหนื่อยกับพวกหนูมากเลย
ค่ะ
เพราะว่าสนุกกันมากแบบ ถ้ามีโอกาส ปุ๊บเบรกหรืออะไรอย่างเงี้ยโอ้โหทีมงานเอาละ <laughs> มากันละ <laughs> มากันละอย่างเงี้ยก็เล่นกันก็มีอะไรก็พูดคุยกันตลอดอย่างเงี้ยค่ะใช้เวลาด้วยกันอยู่ แทบตลอดเวลาเลยเนาะใช่ค่ะ
ตลอดเวลาเลย วันไหนที่ผมแบบนอนอยู่บ้านเนี่ยผมแบบรู้สึกแบบอยากไปกองอะอยากไปเล่นกับพี่ๆอย่างเงี้ยมีคนเอ็นดูหลายคนรู้สึกแบบอบอุ่นอ่ะ
ใช่ไหม อืม
ใช่ครับ
ผมก็เคยพูดพูดไปแล้วว่าตั้งแต่ อี พี แรกนะว่าแบบ
อืม
มันเป็นพี่น้องไปแล้วครับ
ใช่
แบบว่าสนิทกันจนแบบ เออแบบพี่ทำอะไรผมทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าจะคอยแบบเฮ้ยบอกกันตลอดอะไรเงี้ยคอยเตือนกันก็เลยแบบผมเป็นคนที่ไม่มีพี่เนาะแบบเป็นลูกคนโตก็เลยแบบว่าเอ้ยดีนะแบบมีพี่ก็ดีนะครับอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเป็นพี่หมดเลยทุกคน
พอเดินทาง
เอ้ยนะครับ
เป็นไงบ้าง
โอ้ก็สนุกครับในกองคือตอนถ่ายคือก็เหนื่อยก็เหนื่อยครับเพราะว่าจริงๆก็ถือว่าเป็นกองแรกที่ผมทำงานแล้วแล้ว โอ ที ก็ค่อนค่อนข้างที่แบบว่า โอ ที มันคือเกินสี่ทุ่มอะไรเงี้ยรู้สึกรู้สึกเหนื่อยแต่ว่าผมรู้สึกว่าพอมันมาทำงานนะครับเราได้เจอแบบพลังบวกของพี่ๆในกองอะไรเงี้ยมันมันสนุกเลยเขาคอย support เราเขาคอยแบบ เขาคอยสร้างรอยยิ้มให้เรา มันมันกลายเป็นว่าเราเราทำงานเหนื่อยก็จริงครับแต่ว่าเราทำงานได้ง่ายขึ้นแล้วก็แบบสนุกกับการทำงานมากครับ
พอเดินทางมาถึง อี พี สุดท้าย พวกเราประทับใจตรงไหนมากที่สุดคะสำหรับซีรีส์เรื่องนี้
ประทับใจนะครับ ไงบ้าง
เอาจริง feedback ดีกว่าที่ที่ผมคิดไว้นะครับ มีแฟนคลับหลายๆคนมามาคุยกันมาบอกว่าแบบว่าชอบตรงนู้นตรงนี้ของซีรีส์เรื่องนี้ครับ บางจุดก็เป็นจุดที่เราไม่ได้คาดคิดมาก่อนว่าว่าจะมีคนชอบ ใช่ครับก็ก็ขอบคุณมากๆเลยที่ติดตามชม แล้วก็รู้สึกยังไงก็มาแบ่งปันกันได้เยอะๆเลยนะครับ พวกเราอยากฟัง
ใครอีกไหมที่แบบรู้สึก fulfill กับแบบว่าแบบคอมเมนต์ feedback จากแฟนๆอะไรอย่างเงี้ยมีอันไหนที่แบบไปอ่านแล้วรู้สึกว่าเอ้ยอะไรอย่างเงี้ย
ภูมิใจภูมิใจในการทำงาน
อย่าง อย่างตัวผมเองผมจะชอบดู feedback ในพวกโซเชียลอยู่แล้วครับ ก็ก็ดีใจที่แบบว่าแฟนๆทุกคนแบบว่ามาพูดคุยกับเรา แล้วก็เวลาไปอ่านแฮชแท็กอะไรเงี้ยก็จะรู้สึกมีกำลังใจครับในการที่จะแบบเออรอรอในการที่ อี พี ต่อไปจะ on อะไรเงี้ยเราก็อยากเห็น feedback เขาต่อไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับพอมาถึง อี พี สุดท้ายเนี่ยผมก็แบบรู้สึกแอบใจหายที่เราจะไม่ได้เห็นแบบ feedback ตรงนั้นแบบว่าต่อไปอีกแล้วอะไรเงี้ยก็วอนทุกคนครับถ้าใครยังไม่ดูก็สามารถดูได้เรื่อยๆเลยครับอยู่ในแอปพลิเคชันตลอดเลยครับ
แต่จากที่ผมอ่าน feedback แล้วเนี่ย เออก็อยากจะมาบอกกับทุกคนครับว่าผมไม่ได้เหมือนพี่วอร์มนะครับ
เหมือนครับเหมือนเหมือน
ใน ใน feedback ทุกคนอาจจะแบบว่า
แถลงข่าว
โกรธพี่วอร์มนิดนึงโกรธโกรธแต่ผมเข้าใจครับมันอินนะครับใช่แต่ว่าโกรธพี่วอร์มได้แต่อย่าโกรธผมเลยนะครับ
เออ
เออยังไงมีใครก็ได้อ่าน feedback เป็นยังไงบ้างไหมกับตัวละคร
สนุกค่ะหนูชอบปั่นมาก หนูชอบปั่น
ผมดูผมดูทุกอาทิตย์เลย
ใช่
ดูทุกวันดูทุกอาทิตย์เลยครับ ช่วงที่แบบว่า on อยู่ก็แบบว่า บางทีหมดกำลังใจเหนื่อยๆเงี้ยเข้าไปดูก็ฮิวฮิวได้เยอะเหมือนกัน
ชื่นใจเนาะ
ช่วงปีใหม่ผมไม่ได้ไปไหนก็นั่งอ่าน
เขาดาวเขาดาว
เมมมีมไว้เลยว่า save มีมไว้ไปปั่น
ใช่ครับ
ใช่
แสดงว่าหลังจากนี้คือจะคิดถึงแบบบรรยากาศช่วงนี้สุดๆเลยเนาะ
แน่นอนครับ
เห็นว่าจะมีแฟนมีตที่จีน
ใช่ครับ
ค่ะเตรียมตัวกันไปถึงไหนแล้ว
ก็จริงๆเราก็ก็เตรียมตัวในเรื่องของของเพลงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เราก็ไปเขาเรียกว่าเราดีใจเราเตรียมตัวที่จะดีใจไปเจอกับแฟนๆชาวจีนที่นู่นมากกว่าใช่แล้วก็เดี๋ยวเตรียมเพลงว่าเราจะไปร้องเพลงอะไรกันบ้าง
ใช่ครับก็อยากให้รอติดตามครับบอกว่าแบบมีเซอร์ไพรส์เพียบใช่ครับผม
เป็นครั้งแรกที่ไปด้วยกันเลย
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
เป็นไงบ้างตอนรู้ที่แบบว่าเออเราจะได้แบบไปพูดแล้วนะ
ดีใจมากครับเพราะว่าเป็นครั้งแรกของผมเหมือนกันที่จะได้ไปจีนอะไรเงี้ยครับก็เลยรู้สึกแบบว่าดีใจมากที่มีโอกาสครั้งนี้เข้ามาครับก็ตั้งตารอมากครับใกล้แล้วด้วยครับ
ฝึกภาษาไว้ยัง
อะไรนะครับ
ฝึกภาษาหรือยังคะ
เอ่อเดี๋ยวกลับไปฝึกเพิ่มครับได้ได้ได้นิดหน่อย
อ่าโชว์โชว์
โชว์นะ วันนั้นในโยนเลยอะ
ไหน
你好，我我是เต้
อ่า
我喜欢什么
เออ
ได้แล้ว
นิดหน่อยครับได้เท่านี้เลยครับ
สุดท้ายแล้วกันอยากขอบคุณอะไรใครไหมสำหรับแบบผลงานเรื่องนี้ที่มันแบบเออพามา
ครับก็อย่างแรกเลยนะครับก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับทุกทุกอ่าแฟนแฟนอินเตอร์ทุกคน แล้วก็แฟนชาวไทยทุกคนที่ที่ดู The Love Never Set ของเราเนี่ยครับแล้วก็คอยคอมเมนต์ให้กำลังใจเนาะคนที่อินกับแบบหลายๆคนอินกับตัวละครมากขอบคุณทุกคนที่คอยติดตามครับขอบคุณทีมงานครับดีฮับเฮาส์นะครับขอบคุณทุกๆคนที่ที่อยู่ตรงนี้ที่แบบคอยผลักดันกันคอยสนับสนุนกันคืออย่างที่บอกอย่างที่อะตอมบอกคือเราอยู่เนี้ยเราเราเหมือนว่า เราไม่ใช่แค่มาร่วมงานกันคือแบบว่าผมรู้สึกว่าเราเรามันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันในการทำงานนี้มันก็สนุกไปกับงานครับแล้วก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนครับที่ที่มาในวันนี้ครับขอบคุณมากนะครับผม
โอเคแล้วหลังจากนี้ก็จบแล้วแต่ว่าเราติดตามดูได้ต่อด้วยเนาะ
ได้ครับใช่ครับ
เดี๋ยวพวกเรามีโปรเจกต์อะไรอีกให้ติดตามรับชมอีกเยอะเลยครับ
ใครคิดถึงก็ไปดูย้อนหลัง
ใช่
แต่มีบางคนรอรอรอให้จบแล้วค่อยไปดู
ใช่ใช่ใช่หลายคนเหมือนกันครับ
อ่าถ้าคิดถึงก็เข้าแอปไอชีได้เลยนะ
เออ
มีพวกเรารออยู่ในนั้นเสมอ
โบนัสให้ วี ไอ พี ฟรีไหม
ครับเดี๋ยวเจอกันทักได้ครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
นะครับ
ขอบคุณค่ะ